ดัลโกนาหรือทาลโกนาบางครั้งก็เรียกกันว่าป๊บกี หรือบางทีก็เรียกอย่างภาษาท้องถิ่นว่ากุกจา เป็นขนมน้ำตาลแผ่นแห่งความตายจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Squid Game ที่กำลังฮิตไปทั่วโลก วันนี้เรามาลองทำดัลโกนาหรือป๊บกีหรือกุกจาด้วยกันค่ะ ส่วนผสมของขนมนี้มีเพียงน้ำตาลและเบกกิ้งโซดาเท่านั้น ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง ถ้าหากว่าใส่เบกกิ้งโซดามากเกินไป ขนมก็จะฟูมาก รสชาติก็จะขมจนต้องทิ้งไป ดัลโกนานี่เป็นขนมหวานราคาถูก มีขายอยู่ตามข้างทาง แล้วก็ฮิตมากเลยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รถเข็นหรือหาบเร่ขายดัลโกนาก็เหมือนกับน้ำตาลปั้นที่ปั้นเป็นรูปสวยๆ น่ารักน่ารักของบ้านเรานั่นแหละค่ะ ขนมน้ำตาลไหม้ก็จะมีรสหวานปนขมเล็กน้อย แล้วก็มีกลิ่นไหม้มาด้วย เป็นของหวานที่เด็กๆชอบ น้ำตาลปั้นของไทยเราจะมีรสชาติที่หวานและเหนียว แต่ดัลโกนามีเบกกิ้งโซดาเป็นส่วนผสมทำให้ขนมมีเนื้อบางเบาแล้วก็เปราะ แล้วก็กินง่ายกว่าที่คิดแล้วก็ไม่ติดฟันด้วย ความท้าทายอยู่ตรงที่เราสามารถที่จะแกะขนมน้ำตาลนี้ออกมาได้โดยไม่แตกหักได้หรือไม่ เด็กคนไหนแกะดัลโกนาได้โดยไม่แตก จะได้ดัลโกนาฟรีแถมอีกหนึ่งอัน ต่อมาดัลโกนาได้กลายเป็นเกมการพนันที่จะต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อยวอนเพื่อร่วมเล่น ผู้เล่นจะได้ดัลโกนามาหนึ่งแผ่นและเข็มหนึ่งเล่มสำหรับเจาะขนม ถ้าเจาะดัลโกนาได้โดยไม่แตกหัก ก็จะได้รับเงินตั้งแต่ สามร้อย ถึง ห้าร้อย วอน แล้วแต่ทางร้านจะกำหนด MamLada ได้ลองหลายวิธี แต่เทคนิคที่นิยมใช้กันก็คือนำเข็มไปแตะน้ำหรือว่านำเข็มเข้าปากแตะน้ำลายสักนิดนึง แล้วก็ค่อยๆแกะลวดลายบนดัลโกนาออกมา ก็จะไม่แตก MamLada กดแม่พิมพ์ลงไปไม่ลึกนะคะ ก็เลยทำให้แกะลวดลายได้ยากกว่าที่คิด ดัลโกนาของ MamLada อร่อย หวาน ไม่ขมเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เคี่ยวจนน้ำตาลไหม้มาก ลองทำกินเล่นๆนะคะ สนุกๆค่ะ